สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ พูดถึงผักร้อยปี มีอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะ ที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือยอดมันปูนะ เขาจะเป็น เหมือนผักเหนาะนะ ผักเคียงนะครับ ภาคใต้จะเอาไว้กินกับ แกงกับขนมจีนกับอะไรเงี้ย ยอดอ่อนๆของเขานะครับ ก็จะออกสีประมาณชมพูเหลืองเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ เนี่ยนะ อันนี้ผมพอดีตัดต้นเขาทิ้งแล้วก็เอามาแช่น้ำนะครับ ช่วงนี้ลมแรงนะ ยอดเขาก็จะออกอารมณ์ประมาณนี้นะครับ รสชาติเขาก็จะหวานหวานมันๆนะฮะ เคี้ยวอร่อยนะ เวลากินกับพวกแกงพวกขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสริมรสชาติกันนะ รสชาติจะอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรายังไงดี เราไปดูต้นเขาดีไหม อ่า เนี่ยนะครับ ยอดเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ตัดยอดมากินได้เลยนะ เดี๋ยวไปดู ยอดเขาต้นเขา แต่เหลือต้นเตี้ยแล้วนะ เพราะว่าผมตัดทิ้งไปละ นะ ตอนได้นะครับ กิ่งเขาตอนได้นะ เมื่อก่อนมีอยู่ต้นเดียวเองนะ แล้วผมก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายต้นแล้ว ก็พอกินละ อ่า เนี่ยนะครับ ต้นเขาจะเป็นต้นไม้แบบอย่างเงี้ยนะ เราก็ตัดยอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือใบแก่เขานะ เนี่ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ เนี่ย ส่วนยอดอ่อนจะได้เป็นแบบนี้นะ ที่ผมตัดมาแช่น้ำไว้เรียบร้อยละ เนี่ยนะครับ ยอดเขาจะออกมาอ่อนๆแบบเนี้ย เราก็สามารถจะ กินได้เรื่อยๆนะครับ มันจะมีแบบ ต้นนี้จะมีใบค่อนข้างใหญ่นะ เนี่ยนะครับ ก็จะอร่อยแล้วก็หวานมันกว่านะ เนี่ยนะครับ ใบค่อนข้างจะใหญ่แบบนี้นะ นี่นะ ตอนแรกที่ผมตัดกิ่งตอนเข้ามาเนี่ย มันกิ่งประมาณแค่นี้แล้วผมตอนจากต้นแม่ที่เหลืออยู่ต้นเดียวเมื่อสมัยก่อนนะ เป็นต้นโบราณในสวนนะครับ ตอนนี้ต้นนี้ก็ตอนมาเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็โตมากแล้ว แล้วก็มาปลูกไว้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ นี่ยอดเขาจะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเด็ดมากินนะ อ่า แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่เป็น ต้นเนี้ย ถ้าความรสนิยมผมเลยนะ ก็คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือใบเขาจะเล็กกว่า แล้วก็ ความหวานมันเนี่ย สู้ใบใหญ่อันเนี้ยไม่ได้นะ แต่ก็เท่าที่ผมสังเกตก็จะมีลักษณะประมาณสองแบบนี้แหละ ที่เป็นยอดมันปูนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือ เป็นต้นไม้ที่ปลูกครั้งเดียวนะ ซึ่งมัน ก็ง่ายดีสำหรับชีวิตนะครับ ปลูกไว้แล้วก็เราก็แต่งยอดเรื่อยๆนะ อันนี้ผมก็แต่งไว้นะครับ วันดีคืนดีเราอยากกินผัก เคียงกับข้าวขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ แค่เดินมาแล้วก็หักนะ ก็ได้มาอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอดีวันเนี้ยผมก็ ตัดต้นที่แบบสูง เพราะนี้ตอนนี้ลมแรงฝนเยอะนะ แล้วเขาพอดีเขาโค้งนะครับ ก็เลยแบบ อ่า ตัดสินใจ เอาเขาออกนะ เนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูตอเขานะ หลังจากเอาต้นที่ ออกไปแล้วเราก็เลยจะได้เนี่ยนะครับ ผมตัดไปเมื่อเช้านะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแบบนี้ออกมาใหม่นะ เนี่ยนะครับก็เหลือแต่ต่อก็ประมาณระดับเอวนะอ่า อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านตรงข้างสนามหญ้าเลยนะ นะประดับสวนได้ด้วยแล้วก็ กินได้ด้วยมี สารอาหารดีๆเยอะนะครับผักนะ เนี่ยปลูกไว้หลายต้นนะต้องตอนมาทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกตามตาออกมาใหม่นะก็จะได้ยอดอ่อนเรื่อยๆมาทานนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ นะ นี่อันนี้ต้นหนึ่งต้นนี้ทำไว้เตี้ยนิดนึงนะครับนะ ประมาณนี้นะอ่า ถ้าสนใจลองปลูกดูนะครับเพื่อนๆมันปูนะชื่อมันปูนะ เป็น ผักร้อยปีอีกชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะเนี่ยนะครับวันนี้ได้มาเต็มกระมังเลย เพราะว่าผม ตัดมาจากหลายต้นนะ กินไม่หมดหรอกครับเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมัดมัดแช่เย็นไว้แล้วก็ ค่อยๆทยอยเอาออกมากินกับข้าวตอนเย็นๆนะครับเป็นผักสดๆเพิ่มวิตามินให้ร่างกายได้ด้วยนะ เนี่ยครับแล้วก็ปลอดสารเห็นไหม มีรอยมาลงแมลงเจาะบ้างนะครับเพราะเราปลูกแบบธรรมชาติดูแลล้วนๆนะ ไม่ได้ใช้เคมีเลยนะครับ ทำให้เราได้ของดีๆแบบปลอดภัยนะสร้างอาหารที่ปลอดภัยกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนกับใบมันปูที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ ยอดมันปูนะ นี่นะครับ